สวัสดีค่ะ วันนี้กักตัวที่
คือเมื่อคืนเนี่ยนะเราประกาศจากตรงนี้สงขลานะเมื่อคืนนี้
14 ค่ะณัฐพรก็ตื่นเต้น จัดกระเป๋าเรียบร้อยค่ะ
มีการระบายเข้ามา
นอนที่โรงแรมวันนี้คืนสุดท้ายพรุ่งนี้เช้า 9 โมง
2,300 นะ 2,300 เนี่ย แต่ขณะเดียวกันเมื่อวานเนี่ย
ก็ออกจากโรงแรมค่ะ
ระบายมาอีก 2,500
เพื่อนๆ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขา
ที่จะมาพัก
อันนี้ถือว่าเข้าขั้นวิกฤต
ณัฐพรแนะนำเลยนะคะโรงแรม
นะ พอเข้าขั้นวิกฤตพอเรารู้ว่าระบายมาถึง
ลีโนวา อยู่แถวศรีนครินทร์
2,800 นะ 2,028 แต่พอเมื่อคืนนี้
ซีคอนสแควร์ค่ะ
เขาก็มีคำสั่งออกมานะมีคำสั่งออกมาจากกรมการว่า
จะบอกว่าห้องสะอาดอาหารอร่อย
จะระบายเข้าไปถึง 3,200 หรือ 3,500 เนี่ยผมถือว่าวิกฤตละ
ทุกมื้อค่ะบริการดีมาก อยากได้อะไร
นะครับนั้นเราก็ต้องเตรียมการให้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ของหมดกระดาษทิชชู่น้ำ
วันนี้เราประกาศทุกวันนะครับเอาเรือออกประกาศทุกวันให้เข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนเก็บของที่เก็บ
อะไรโทรกด ได้หมดค่ะบริการรวดเร็วทันใจค่ะ
นะฮะตอนนี้สิ่งที่เราทำ
นั่นแหละ ดีใจเนาะ
2 วัน 2 วันติดแล้ว
ณัฐพรก็
พี่น้องประชาชนออกไปช่วยกันเจ้าหน้าที่ไปช่วยกัน
ดีใจมากๆเลยค่ะ
นะครับ
ได้กลับบ้านแล้ว ไปบ้านไปหาลูกหาหลาน
คือว่าเมื่อคืนนี้นะฮะเริ่มระบายออกมา 3,200 เมื่อวานนี้ตอน 6โมงแล้ว
ณัฐพรก็ มาสายการบินลุฟทันซ่าค่ะ
นะครับ มันยังอยู่ที่
เขาก็ให้กระเป๋ามา
2,000 2,500
ณัฐพรก็ใบใหญ่โหลดใต้เครื่อง
นะ 2,200 นะครับอันนี้คือสิ่งที่
มันก็มีกระเป๋าเล็กขึ้นเครื่อง แล้วกระเป๋าถือ2ใบมาเพิ่มเติม1ใบ คือเอาออกจากกระเป๋าว่าพวกขนม
ปกตินะครับเพราะว่าเราต้องระบาย
ออกจากตู้เย็นพวกช็อกโกแลต พวกอะไร ณัฐพรก็เอาไว้ใน
แต่คำถามของคุณอภิญญา
กระเป๋าใหญ่ก็กลัวมันร้อนนะมันแห้งก็เลยแช่ตู้เย็นไว้ ยังไม่ได้ออกจากตู้เย็นค่ะ ก็เลยพรุ่งนี้เช้า ก่อนจะออกจากโรงแรมตอนเช็คเอาท์ ก็ จะได้เอาออกไปค่ะ
น้ำเนี่ยนะฮะเราก็
ตื่นเต้น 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 ดีใจมากๆค่ะ กักตัวรอบ2นะคะ รอบแรกปีที่แล้วค่ะ เดือนตุลา อันนั้นกักตัวของทางรัฐบาลฟรีค่ะ รอบนี้
หลายอย่างนะนี่เราก็เตรียมทั้ง barrier ทั้ง
เสียตังค่ะ 24,500 ก็ถือว่าคุ้มนะคะ อาหาร3มื้อ ตรวจโควิด3รอบ
ติดต่อมาขอบริจาค barrier ให้ผมถึง300 ก้อน
คุ้มค่ะ อาหารก็อิ่ม กินอิ่ม3มื้อเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวณัฐพรจะถ่ายรีวิวอาหารเช้าให้ดูนะคะเพื่อนๆ ณัฐพรขอบคุณนะคะที่ กดติดตามรับชมถึงช่องน้อยๆ บันทึกความทรงจำเก็บไว้ค่ะ ไม่มีคนติดตามก็ ยังดี มีคนมาติดตามพันกว่า <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ไม่โด่งไม่ดัง แต่ก็จะทำต่อไปค่ะ